รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง รู้ว่าเหนื่อยที่อยากได้ของที่อยู่สูงยังไง จะขอลองดูสักที รู้ว่าเราแตกต่างกันเท่าไร รู้
ให้เราทุกคนทำอะไรกันอยู่
มาสาย อุ้ยเฮ้ย
เห็นไหมเนี่ยกำลังทำเรื่องต่อมหมวกไตอยู่มามาช่วยกันทำ
เออนี่นี่นี่ต่อหมวกไตนี่ ช่วยทำเลยเร็ว
อันนี้คุ้น
ๆเอาพันแล้วเอาเอาพังพัง เนี่ยที่อาจารย์สั่งอ่ะ
เออ
ยังทำไม่เสร็จเลย ก็อาจารย์เขาบอกว่าจะให้ทำแบบเสนอใหม่ๆไงก็อยากจะแต่งเป็นเพลงอะไรเงี้ย
เออ แตกต่างจากเดิม
เออแตกต่างจากเดิมอ่ะ อยากได้เพลงอ่ะทำไง
จะทำไงกันดี
ๆจำเพลงอะไรกันดีอะ
ไม่รู้สิ เพลงอะไรที่มันแบบแต่งง่ายๆเพราะๆอย่างเงี้ย
ใช่ ที่มันเข้ากับเนื้อเรื่อง
อืม
ที่มีตับไตไส้พุงใช่ไหม
อืมที่มีตับไตไส้พุงอ๋อ รักแท้ที่อะไรตับไตไส้พุงไง
เออ
เออใช่เลยใช่
ใช่
ไตเนี่ยมันอยู่บริเวณเหนือ ไตสองข้างของฝั่งนู้นใช่ปะ
อืมใช่แล้ว
อ่าเดี๋ยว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 เอาเนื้อก่อน เดี๋ยวนะต่อมหมวกไต
เอยด้วยดิ เพราะว่าในเนื้อเพลงมีเอย
ต่อมหมวกไตเอยใช่ไหมอ่าโอเคโอเค อ่ะไงต่อ
ก็เคยได้ยินชื่อมา
เอาอย่างนี้เลยเงี้ยอ่าส่วนนอกเนี่ยมันมีอยู่สามกลุ่มใช่ไหมที่สำคัญก็
เออ
ได้แล้ว
คือหนึ่งกลูโคคอร์ติคอยด์สองมิเนราโลคอร์ติคอยด์สามฮอร์โมนเพศ
ฮอร์โมนเพศ
แล้วก็มีต่อมหมวกไตส่วนในใช่ไหม
อืมใช่
ต่อมหมวกไตมีส่วนในมีอะไรบ้าง
มันผลิตได้แค่สองชนิดอะฮอร์โมนอะ ก็คือเอพิเนฟรินกับนอร์เอพิเนฟริน
ส่วนใน แล้วมันสำคัญมากไหม
ก็มันจะขาดจะเกินไม่ได้นะ
อืม
อืม
เดี๋ยว
อืม
คุชชิ่งมันเป็นยังไง
มันคืออาการอะไร
ก็ เป็นโรคที่เหมือนแบบว่าทำให้เรากล้ามเนื้อมันอ่อนแรง
อ๋อ
เหมือนเพลียๆอะไรเงี้ย
อ๋อ
อ๋อ
เออ
คุชชิ่งเนี่ยนะ
คุชชิ่ง เพิ่มระดับน้ำตาลในเลือดด้วยกลูโคคอร์ติคอยด์เนี่ย
อืม
เออ อ่าจดจดจดเนื้อหาไป
จ้าจ้าดีดาดีดาดีดาจ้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 าดีดาดีดา ดีดาดีดา จาดาจาดีดา ดีดาดีดาดีดา ดา ต่อมหมวกไตเอ่ย ก็เคยได้ยินชื่อมา ว่าอยู่เหนือไตสองข้าง มันมีเนื้อเยื่ออยู่สองชั้น อะดรีนัลคอร์เทกซ์คือส่วนนอก อะดรีนัลเมดัลลาคือส่วนในต่อมหมวกไตส่วนนอก เป็นแบบนี้ มันสำคัญสามกลุ่ม มีชื่อว่าดังนี้จะให้ฟัง หนึ่งคือโคคอร์ติคอยด์มันทำหน้าที่ควบคุมเมแทบอลิซึม คาร์โบไฮเดรต และมีคอร์ติซอลทำหน้าที่สำคัญ เพิ่มระดับน้ำตาลพอดีไม่มากมาย มีกลูโคคอร์ติคอยด์มากไปทำให้ร่างกายผิดปกติ เกิดโรคคุชชิง ซึ่งทำให้ร่างกายกล้ามเนื้ออ่อนแรงทุกที สองคือ มิเนลา โดคอร์ติคอยด์นั่นไง หน้าที่หลักคือควบคุม สมดุลของน้ำในร่างกาย ฮอร์โมนที่สำคัญ ในกลุ่มนี้ คือแอลโดสเตอโรนถ้าขาดไปแล้ว จะมีผล ทำให้สูญเสียน้ำไปพร้อมปัสสาวะที่มี สามฮอร์โมนเพศนั่นไงถ้าสร้างมากไปทำให้ผิดปกติ ถึงด้านร่างกายจะเป็นหนุ่มเป็นสาว มีเลือดเข้ามากมาย นี่คือฮอร์โมนสำคัญสามกลุ่ม ถ้าต่อมหมวกไตส่วนนอกถูกทำลายไปสร้างฮอร์โมนไม่ได้ เป็นโรคแอดดิสัน จะซูบผอมลงไป ผิวหนังตกกะไม่สวยเลย เนื้อเยื่อชั้นที่สองต่อมหมวกไตส่วนใน สร้างฮอร์โมนได้สองชนิดก็คือเอพิเนฟรินหรืออะดรีนาลีน และนอร์พีเอฟเนฟรินหรือนอร์อะดรีนาลีน การหลั่งฮอร์โมนอยู่ภายใต้การควบคุมของระบบประสาทอัตโนมัติ จะขาดจะเกินให้ได้รู้ไหมทุกคน จ้าจ้าดีดาดีดา ดีดาจ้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 าดีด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 ีดา จ้าดาจ้าดีดาดีดาดาดาดีดา ดา